จากนั้นมาดิฉันเองถวายเสร็จก็ได้ถวายเงินไว้อีกก้อนหนึ่ง นะฮะสามล้าน และ ถวายอีกสองล้านสร้างอาคารวรรณิสรเป็นแห่งแรกด้านหน้าติดกับถนนเพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับ พระ มาดูแลที่นี่รับทำบุญสังฆทานเพื่อใครก็ตามที่มีศรัทธามาถวายร้อยบาทสองร้อยบาทก็เป็นที่รับเงินทำบุญอาคารวรรณิสรอาคารแห่งแรกที่สร้างขึ้นนะคะแล้วก็ใช้เป็นสถานที่ประชุมของพระสงฆ์เวลาที่จะมาเริ่มก่อสร้างจะต้องมีสถานที่จะต้องมีห้องประชุมได้สร้างไว้ ก็ถวายไว้สองล้านก็ลงมือสร้างทันที สถานที่แห่งนั้นก็ใช้เป็นประโยชน์มาได้จนมาลื้อถอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จะทำ สวนนี่เอง นี่เป็นแห่งแรก นะคะ ก็ดิฉันก็ได้ดำเนินการจากนั้นมาและเป็นโชคดีที่มหาวิทยาลัยได้ตั้งงบประมาณก็ได้รับงบประมาณจากรัฐบาลมาสร้างมหาวิทยาลัยแห่งนี้ด้วย ก็ดำเนินการก่อสร้างมาจนที่ท่านพุทธศาสนิกชนได้เห็นจนทุกวันนี้มีอาคารหลายอาคารนะคะซึ่งขณะนี้ก็นับว่าเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ แทบจะเรียกว่าแห่งแรกในโลก ซึ่งรองจากนาลันทา นะคะได้เจริญสมบูรณ์มาจนถึงทุกวันนี้และขณะนี้นะคะดิฉันเองก็ได้มองเห็นถึงประโยชน์นะคะว่าดิฉันเองเนี่ยได้มี โอกาสดิฉันเองเป็นเพียงเม็ดทรายเม็ดเล็กๆเท่านั้นเองที่จะมาช่วยแผ่นดินนี้ก็ต้องรีบทำเพราะอายุดิฉันมากแล้วนะคะก็เผอิญหลวงพ่อปัญญาหรือพระพรหมมังคลาจารย์ท่านก็เป็นผู้ที่รักใคร่ชอบพอเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระพิมลธรรมท่านมีศรัทธาอย่างมากก็มาช่วยสร้างโบสถ์ ที่กลางน้ำและซื้อที่ดินด้านหลังเพิ่มอีกนะคะก็เป็นประมาณสักสองร้อยกว่าไร่เป็นที่ดินยาวด้านหลังต่อไปอีก นะคะเป็นสิ่งที่ดิฉันเนี่ยภาคภูมิใจที่สุดเพราะเป็นมหากุศลเหลือเกินที่ได้ ตอบแทนแผ่นดินนี้ด้วยการถวายที่เนี่ยเป็นพุทธบูชาถวายพระราชกุศลนี้ให้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่พระองค์เองก็อายุ แปดสิบห้า และสมเด็จพระนางเจ้า อายุ แปดสิบ พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หกสิบ พรรษา ในโอกาสนี้นะคะเป็นปีพุทธชยันตีนะคะดิฉันเองก็เลยปรึกษากับคุณหมอนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อถวายพระราชกุศลนี้ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เลย คิดสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรม วิปัสสนากรรมฐาน โดย ยกย่อง เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระโดยตั้งนามของท่าน สร้างศาลาปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ชั้นเป็นสองชั้น ชั้นแรกครึ่งหนึ่งจะเป็นนิทรรศการ บูรพาจารย์ วิปัสสนากรรมฐานหลายรูปนะคะและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นนิทรรศการ ของเอ่อความเป็นมาการก่อตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์คือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้ในโอกาสนี้นะคะดิฉันอยากจะขอเรียนเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะ ทุกองค์กรนะคะในต่างประเทศก็ดีทั่วโลกในประเทศไทยทุกท่านนะคะ ได้โปรดสนับสนุนเป็นเจ้าภาพทอดพระป่ามหากุศลร่วมกับดิฉันนะคะ ท่านดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านนะคะเป็นเจ้าภาพทอดพระป่ามหากุศลสักคนละกองนะคะเพื่อได้ร่วมทำบุญอันเป็นอภิมหากุศลอย่างยิ่ง เพื่อที่จะสร้างตั้งเป็นกองทุน สร้างสถานีโทรทัศน์ ถวายให้กับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อเผยแผ่การศึกษาและ เผยแผ่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปทั่วโลก เพราะดิฉันตระหนักดีว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยซึ่ง ควรจะต้องสนับสนุนให้ก้าวสู่ระดับโลกนะคะ เพราะมีทั้งบุคลากร ครูบาอาจารย์คณาจารย์ทั้งหลายเป็นผู้มี ความสามารถทั้งสิ้น นะคะและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์แห่งนี้ยังได้ตั้งสถาบันสอนภาษาทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนเป็นต้น จึงคิดว่าพวกเราควรจะสนับสนุนเมื่อมีสถานีโทรทัศน์เกิดขึ้นเราจะได้ถ่ายทอดกิจกรรมของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปยังทั่วโลกเพื่อให้ ชาวพุทธ ทั่วโลกได้รับทราบว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้จะเป็นมหาวิทยาลัยนาลันทาที่สองของโลกนะคะดิฉันจึงขอกราบเรียนเชิญท่านนะคะท่านโปรดนะคะได้เสียสละทรัพย์สักคนละเล็กละน้อยจะเป็นมหากุศลอย่างยิ่งที่ให้ความรู้ความความรู้เป็นที่เพาะบ่มปัญญาของประชาชนและพระภิกษุสามเณรที่จะไปเป็นพระธรรมทูตทั่วโลกจึงเป็นมหากุศลดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยนะคะ